อ่ะใครมีคำถามอะไรอีกเนาะ ถ้าไม่มีอาจารย์จะตอบคำถามในกระดาษ ถ้าสมมุติ อาจารย์ตายตอนนี้ อยากจะฝากอะไรไว้ก่อนตายไหมครับ สิ่งที่อาจารย์จะฝากไม่ว่าจะตายหรือไม่ตายก็ตามอาจารย์ฝากทุกวันเป็นประจำ คือ อย่าตั้งอยู่บนความประมาทอย่าเป็นผู้ต้องเดือดเนื้อร้อนใจในภายหลัง รีบเร่งในการศึกษาความเพียรตามหลักคำสอนพระเจ้าแล้วปรับพฤติปฏิบัติตนให้สมควรแก่ธรรมนั้นเราจะได้ตายอย่างมีที่หมายชัดเจนคนที่ปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมเขาจะสามารถรู้ได้เลยว่าก่อนตายเขาจะไปเกิดตรงไหนเขาจะไม่เดือดเนื้อร้อนใจเมื่อเขาจะตายเพราะเขารู้ที่ไปของตัวเขาเองว่าเขาจะรอดพ้นจากนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัยได้ไหมถ้าเขาชัดเจนว่าตัวเขารอดได้เขาย่อมไม่ถึงความอิจฉาละอาใจต่อความตายนี้ ดังนั้นสิ่งที่อาจารย์จะฝากถ้าจะตายคือรีบเร่งศึกษาปฏิบัติธรรมความเพียรให้ถึงที่สุดแห่งทุกข์ในชาติปัจจุบันให้ได้จะได้ไม่เป็นผู้เดือดเนื้อร้อนใจในภายหลัง เพราะไม่งั้นสุดท้ายแล้วเราจะเดือดเนื้อร้อนใจตอนใกล้ตายว่ารู้อย่างนี้กูน่าจะทำบุญทำกุศลตั้งนานแล้วรู้อย่างนี้กูน่าจะนั่งสมาธิเดินจงกรมตั้งนานแล้วรู้อย่างนี้กูน่าจะรักษาศีลเจริญจิตตภาวนาตั้งนานแล้วเราจะใช้แต่คำว่าอะไรรู้งี้ รู้งี้กูไม่น่าทำมันนั้นเลยรู้งี้กูไม่น่าทีนั้นเลยแต่ทำไปยังทำไปแล้วแล้วทุกเขาบอกว่ารู้งี้ รู้อะไรก็ไม่สู้รู้งี้ รู้งี้ทุกทีแต่ทำนะกูก็ทำทุกทีเหมือนกัน ผลรางวัล วันที่สิบหกมิถุนา สามตัวบนสามตัวล่าง อันนี้คือจะบอกอาจารย์เหรอ บอกได้นะ แต่อาจารย์ไม่บอก เพราะถ้าอาจารย์รู้ อาจารย์จะบอกไหม คิดว่าถ้าอาจารย์รู้อาจารย์จะบอกไหมสามตัวตรงสามตัวล่าง ไม่บอกถูกต้อง ซื้อเองดีกว่าแล้วคำถามจะถามเพื่อ ดังนั้นถ้าเราไปถามใครว่าเลขหวยอะไรถ้าไอ้คนนั้นบอกแสดงว่าไอ้คนนั้นปัญญาอ่อน มันไม่มีใครหรอกที่รู้เลขแล้วมาบอกชาวบ้านมันจะซื้อเองถึงความรวย ถ้าอาจารย์อยากจะช่วยเหลือใครในโลก สมมุติทุกคนเนี้ยเป็นหนี้ อาจารย์รู้เลขอาจารย์อยากช่วยเหลือคนที่เป็นหนี้อาจารย์จะซื้อหวยแล้วถูกรางวัล เมื่อถูกรางวัลอาจารย์จะเก็บส่วนหนึ่งไว้ใช้เองและอาจารย์จะเอาเงินที่ตัวเองถูกรางวัลที่เหลืออาจารย์จะเอามาเป็นกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนเป็นหนี้ เพราะอะไรอาจารย์จะต้องถูกหวยทุกงวดและแต่ละงวดอาจจะต้องถูกหลายสิบล้านหลายร้อยล้านเพราะอะไรก็อาจารย์รู้เลขเมื่อรู้เลขอาจารย์จะไปเหมาแผงทุกงวดอาจารย์ต้องถูกเป็นร้อยล้านและกูต้องถูกคนเดียวด้วยประเด็น ถูกต้องไหม แล้วอย่างนี้จะเหลือเฟือในการช่วยเหลือคนไหมเหลือเฟือถ้าอยากช่วยจริงๆไม่ใช่ไปช่วยบอกเลขเขาถ้าอยากช่วยจริงมึงไปซื้อเลยแล้วเอาเงินมาแบ่งเขาง่ายกว่าถูกต้องไหมดีกว่าให้พวกเราต้องไปทำอะไรไปเสียเงินลุ้นเดิมทีเราก็ไม่มีเงินอยู่แล้วจะเอาเงินที่ไหนไปลุ้นเลขแล้วลุ้นเลขก็ไม่รู้ว่าจะถูกหรือไม่ถูกสุดท้ายเดินสู่ความอะไรล่มจมล้มเหลวเสียทรัพย์สินเงินทองมากมาย รวยหรือยังล่ะ เล่นหวยกันมารวยหรือยังตอบหน่อย ยังหมดหนี้หมดสินหรือยัง ใช้ชีวิตสุขสบายจนร่ำรวยเงินทองอยู่บนกองเงินกองทองหรือยัง อ้าวแล้วเล่นกันทำหาอะไรเท่านั้นอ่ะ เห็นไหมเราทำอะไรกันแบบไม่มีเหตุไม่มีผลไม่มีเงื่อนต้นเงื่อนปลายเราทำอะไรกันแบบเห็นโทษอยู่ตรงหน้าแต่ไม่หาอุบายออกจากมัน เวลาเราเห็นสามอย่างพระพุทธเจ้าจะสอนสามอย่างเสมอหนึ่ง เราอย่าเห็นแต่รสอร่อยของมันเรียกว่าอัสสาทะอย่าเห็นแต่รสอร่อยอย่าเห็นแต่ความสนุกสนานอย่าเห็นแต่ความว่าต้องได้ต้องมีต้องเป็น จนลืมเห็นอะไรอาทินวะคือโทษของมัน ว่าการเล่นหวยรวยเบอร์มันมีโทษจากการเสื่อมทรัพย์เสียทรัพย์คำว่าอบายมุขมันแปลตรงตัวอยู่แล้วว่าทางเสื่อมแห่งทรัพย์สมบัติเงินทอง ถ้าเราเล่นอบายมุขนั่นหมายความว่าเรากำลังเดินสู่ทางแห่งความเสื่อมมันย่อมเสื่อมไม่ถึงความเจริญนี่เรียกว่าไม่มองเห็นโทษอันต่ำทรามของมัน ถ้าเรามองไม่เห็นโทษย่อมไม่เห็นนิสรณะคืออุบายเป็นเครื่องออกจากโทษเหล่านั้นได้ ดังนั้นในการใช้ชีวิตทุกการกระทำของชีวิตเราอย่าเห็นแต่รสอร่อยจนลืมมองเห็นโทษเมื่อมองไม่เห็นโทษจะไม่เห็นอุบายเป็นเครื่องออกจากโทษนั้น ยกตัวอย่างง่ายๆใครในที่นี้เป็นเบาหวานบ้าง เยอะเลยเป็นความดันมีไหม มีดันทุรังจะเยอะที่สุดใช่ไหม เวลาที่เราป่วยเป็นเบาหวานก็ดีเป็นความดันก็ดีเป็นโรคไตก็ดี เบาหวานเป็นเพราะกินอะไรเยอะ ของหวานน้ำตาลเยอะเป็นโรคไตได้เพราะกินอะไรเยอะ กินเค็มเยอะแสดงว่ามันเป็นไปตามการกินของเราแต่เวลาเรากินอร่อยไหม ควบคุมปากได้ไหม เพราะอะไรมันอร่อยมากนี่เรียกว่าติดในรสอร่อยของมัน จนลืมมองเห็นอะไรโทษอันต่ำทรามว่ากินขนาดนี้เป็นเบาหวานได้นะ เราลืมมองเห็นโทษที่จะเกิดขึ้นว่ากินเกินกว่าพอดีนำมาซึ่งโรคภัยไข้เจ็บคือโรคเบาหวานลืมคิดถึงเรื่องนี้ เราจึงกินไม่บรรยะบรรยาเพราะตอบสนองต่ออะไรความอร่อยของการกิน สุดท้ายป่วยเป็นเบาหวาน เราก็เพิ่งจะมานึกได้ว่าโอ้โหกูไม่น่ากินน้ำตาลเยอะขนาดนี้เลยเพราะตอบสนองต่อความอยากของตัวเองจนมองไม่เห็นโทษภัยที่เกิดขึ้นเมื่อไม่เห็นโทษจะหาอุบายเป็นเครื่องออกไม่ได้ คนที่มองเห็นโทษเขาจะหาอุบายออกได้เวลาเขาจะกิน กินพอหายอยากพอไม่กินเยอะถ้ากินเยอะเกินไปเดี๋ยวจะป่วยกินน้ำตาลมากเกินไปเดี๋ยวจะลำบากลำบนเป็นเบาหวานนี่ตัดขาได้เลยนะเป็นเบาหวานเป็นแผลนี่หายากมากเลยนะเป็นเบาหวานนี่ลำบากลำบนนะน้ำตาลตกก็เวียนหัว ไปกินน้ำตาลน้อยลงดีกว่าเรามองเห็นโทษเห็นภัยแล้วคนนั้นก็เวียนหัวคนนี้ก็ล่มจมคนนี้ก็สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงคนนี้ก็เดินก็เงินเงินเพราะป่วยเป็นเบาหวานเป็นแผลแล้วก็ลุกลามกว่าจะหายลำบากลำบนเข้าโรงพยาบาลออกไปว่าเล่นคุณไม่เอาดีกว่าว่าเห็นอันตรายของการกินน้ำตาลแล้วงั้นกินให้น้อยลงกว่าเดิมดีกว่าจากเดิมกินน้ำตาลวันละสองช้อนโต๊ะลดเหลือน้ำตาลวันละแค่หนึ่งช้อนชา เนี่ยถึงความสำรวมระวังแล้วนี้เรียกว่ามีอุบายเป็นเครื่องออกเพราะมองเห็นโทษภัยที่จะเกิดขึ้น ก่อนเราจะทำอะไรมองเห็นโทษในอนาคตไว้เยอะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราเราจะได้เกิดความอะไรกลัวต่อมันละอายต่อมันอาจารย์สมมติตัวอย่าง สมมุติว่าถ้าเรารู้ว่าผัวเรา วันที่จีบกันใหม่ๆเมียเราในวันที่จีบกันใหม่ๆมันเป็นคนเจ้าชู้ชั่วฉนช่อโกง ในวันนั้นเรารู้เลยนะ แล้วถ้ามันคบกับเรามันก็จะชั่วเจ้าชู้ช่อฉนช่อโกงเราจะเอามันทำผัวทำเมียไหม ไม่มีทางถูกต้องป่ะนั่นแหละเรียกว่ามองเห็นโทษเราจึงหาอุบายเป็นเครื่องออกแม้เขาจะพยายามจีบเราแค่ไหนเราก็จะปฏิเสธทุกทางเพราะเรารู้ความชั่วฉนช่อโกงของเขาว่าเขาเป็นคนสันดานไม่ดีเราจะไม่เอาเขามาทำพันถูกต้องไหมเพราะมองเห็นโทษ แต่ทุกวันนี้เราไม่มองเห็นโทษเรามองเห็นรสอร่อยในการใช้ชีวิตเรามองเห็นรสอร่อยของการเล่นหวยถูกหวยรวยเบอร์ เรามองเห็นรสอร่อยว่าถ้าเราถูกรางวัลที่หนึ่งเราจะซื้อบ้านเราจะซื้อรถเราจะใช้หนี้จะเก็บไว้ใช้บ้านปลายจะเอาเงินตัวนี้แบ่งให้ลูกจะเอาเงินตัวนี้เก็บเข้าบัญชี แบ่งทุกอย่างคำถามถูกหรือยัง ยังไม่ถูกเลยแต่จัดการมรดกหกล้านเรียบร้อยแล้ว แปลกไหมเราวางแผนทุกอย่างแต่ปรากฏถูกไหมไม่ถูกถึงเวลาไม่ถูกเสียใจไหมเสียใจบางคนเป็นหนี้นะหวังมากเลยว่างวดเนี่ยจะสามารถเอาหนี้เอาหวยเนี่ยที่ถูกเลขเนี่ยไปใช้หนี้ได้ ปรากฏถูกไหมไม่ถูกก็อะไรโอ้ยเสียใจกูจะหาเงินจากไหนไปใช้หนี้วะเนี่ยก็เงินที่ซื้อลอตเตอรี่เอาไปใช้หนี้เขา เงินที่ซื้อหวยเนี่ยเอาไปใช้หนี้เขาเก็บเล็กผสมน้อยไปใช้หนี้เขาไม่ใช่เอาไปซื้อลุ้นหวยรวยเบอร์จนล่มจมเพราะฉะนั้นตั้งสติมองเห็นโทษของทางเสื่อมแห่งทรัพย์อย่าไปมองเห็นประโยชน์ของมัน ถ้าเรามองเห็นแต่ประโยชน์มองไม่เห็นโทษเราจะออกจากทุกข์นั้นไม่ได้แล้วเราก็จะล่มจมย่อยยับอับปางเพราะความทุกข์นั้นจนวันตาย แล้วเราจะเป็นผู้เดือดเนื้อร้อนใจในภายหลังเมื่อจะตายเพราะฉะนั้นตั้งสตินะ อาจารย์เอากระโถนมาทำอะไรครับมาตีปากนี่แหละนะ มาตีคนถามนี่แหละนะ อาจารย์เตรียมตัวตายแล้วเอาตังค์ไปทำไมอ้าวถ้าไม่เอาตังค์แล้วกูจะตายตอนนี้ไหมล่ะคำถาม คำถามคือเราตายตอนนี้ไหม แล้วทุกวันนี้ที่ยังไม่ตายต้องกินข้าวกินน้ำไหมต้องกินแล้วต้องใช้อะไรในการไปซื้อข้าวซื้อน้ำเงินแล้วถ้ายังไม่ตายแล้วไม่มีเงินกินจะตายไหมตายแน่นอนมันจะตายก่อนเวลาอันควรไหม ตายก่อนอันควรดังนั้นแม้เราเตรียมตัวตายเราก็ต้องเตรียมตัวตายในทุกอิริยาบถแต่ในเมื่อมันยังไม่ตายเราก็ต้องกินข้าวด้วยและเตรียมตัวตายด้วย เราเตรียมตัวตายในการกินข้าวยังไงคิดถึงตลอดเวลาว่าสุดท้ายแล้วเรากำลังกินข้าวนี้อยู่ข้าวอาจจะติดคอตายในขณะนี้ก็ได้ แล้วถ้าเรายังไม่ติดถ้าเราติดคอมันยังไม่ตายล่ะเข้าโรงพยาบาลมีตังรักษาตัวไหม ถ้าไม่หาตังไม่มีตังรักษาตัวติดคอน่ะตายแน่นอนเพราะอะไรไม่มีเงินในการไปรักษาพยาบาลตนเอง การมีเงินไม่ใช่เรื่องผิดเป็นเรื่องที่ถูกต้องอยู่แล้ว การมีเงินต้องประกอบด้วยสติสัมปชัญญะไม่โลภเพ่งเล็งอยากได้อุปกรณ์แห่งทรัพย์ของบุคคลอื่นแต่มีเงินนี้เพื่อประคองอัตภาพในการใช้ชีวิตของตัวเองเพื่อให้มีความสุขอยู่กับปัจจุบันขณะ ถ้าเราบอกว่าเตรียมตัวตายแล้วจะหาตังค์ไปทำไมก็เพื่อยังประโยชน์ให้เกิดขึ้นถึงพร้อมกับตนเองและผู้อื่น แม้แต่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ยังต้องทำอาชีพคือการทำอะไร บิณฑบาต พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรามีบาตรเป็นเครื่องบริหารท้องมีจีวรเป็นเครื่องบริหารกายเข้าถึงอาชีพแห่งการขอทาน คือการขออาหารเขาขบฉันนั่นคืออาชีพของพระ พระพุทธเจ้าทรงเตรียมตัวตายตลอดเวลาไหมพระองค์มีสติรอคอยการตายเสมอไม่ว่าจะในเวลาใดแต่พระองค์ก็ต้องออกบิณฑบาตทุกเช้าเป็นอาชีพเพื่อประคองอัตภาพของธาตุขันธ์นี้ให้ดำรงเป็นประโยชน์ต่อคนในสังคมต่อไปเพื่อให้ได้ยินสัจจะความจริงคือหลักอริยสัจสี่หรือขนสัตว์ให้พ้นจากการเกิดแก่เจ็บตาย อาจารย์หาเงินทุกวันนี้ คำถามคืออาจารย์หาเงินเพื่ออะไร ส่วนหนึ่งอาจารย์หาเงินเพื่อตอบสนองยังอัตภาพในการใช้ชีวิตของตน แต่ส่วนหนึ่งอาจารย์หาเงินเพื่ออะไร เพื่อทำกิจกรรมในการเดินสายให้ความจริงให้ธรรมะให้หลักธรรมในการแก้ไขชีวิตคน อาจารย์ออกบรรยายธรรมหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าอาจารย์ไม่ได้มีค่าตัว อาจารย์เดินไปที่ไหนก็ตามบรรยายที่ไหนก็ตามอาจารย์บรรยายมากว่าร้อยที่ในตลอดระยะเวลาไม่ถึงหนึ่งปีเต็มตั้งแต่มีชื่อเสียงขึ้นมาอาจารย์เดินสายบรรยายธรรมวันละสามงานสี่งานสองงาน เหนื่อยจะเป็นจะตายอดตาหลับขับตานอนด้วยความยากลำบากใช้เงินในการเดินทางเดือนเดือนหนึ่งหลายแสนบาทในการออกบรรยายธรรม อาจารย์ไม่เคยเรียกร้องเงินจากใคร ขอให้หาคนมานั่งฟังอาจารย์ให้ได้อยากจะให้เท่าไหร่ก็ให้ บางที่อาจารย์ไปไกลมากให้อาจารย์ห้าร้อยบาทค่าน้ำมันอาจารย์เติม ห้าพัน แต่ให้อาจารย์ห้าร้อยนี่คือเรื่องจริงไม่ใช่เรื่องเล่นนะ บางที่อาจารย์ไปไม่ได้ตังค์และอาจารย์ไม่เคยเรียกร้องอะไรเพราะอาจารย์มีเจตนาในการไปสอนธรรมะด้วยฟรีด้วยความเมตตาหรือขนสัตว์ทำให้คนมีโอกาสหูตาสว่าง แล้วเงินจากการบรรยายธรรมมันพอต่อการดูแลคนไหมไม่พอทุกเดือนอาจารย์จะสอนธรรมะคนทุกๆเดือนเดือนละ สี่พัน คนอาจารย์จะจัดปฏิบัติหอประชุมหมอเสง เมื่อก่อนอาจารย์จัดสองวัน วันละ สองพัน สองวัน สี่พัน คนเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำฟรีทั้งหมดไม่ต้องเสียตังค์แล้วอาจารย์ให้คนนอนโรงแรมด้วยนะ คนมาจากต่างจังหวัดไกลๆเดินทางมาสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงขอที่พักนอนได้เลยฟรีอาจารย์จ่ายให้ เดือนหนึ่งเนี่ยอาจารย์จะปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่น้อยกว่า สามแสน บาทเยอะไหมเยอะมากอาจารย์หาเงินจ่ายเองมาฟรีไม่ต้องเสียเงินแม้แต่บาทเดียวอาจารย์ไม่รับบริจาคเงินจากใครอาจารย์หาเงินจากการทำอะไรรู้ไหมขายน้ำพริกขายเสื้อแล้วก็ออกสายบรรยายธรรมออกรายการไม่เคยมีค่าตัวไม่เคยเรียกค่าตัวแม้แต่บาทเดียวก็ไม่เคยเรียกใครพอใจในการให้เท่าไหร่ให้ใครจะให้มากให้น้อยแล้วแต่เขาจะให้ให้ตามเหตุตามปัจจัยแล้วแต่เขาเลยความเป็นจริงเนี่ยคนดังระดับประเทศขนาดนี้ไปไปที่ไหนเนี่ยถ้าเป็นแบบอินฟลูเอนเซอร์เขาจะมีค่าตัว ไม่น้อยกว่า สามสี่ หมื่น แล้วในการรับงานรีวิวสินค้าเนี่ยไม่ต่ำกว่าแสน ไม่มีทางที่จะน้อยกว่านี้แน่นอน แต่อาจารย์เนี่ย เอื้อเฟื้อต่อธรรมเราทำตามคำสอนของพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงเดินเท้าเปล่าเดินดั้นด้นไปทุกที่ทุกทางเพื่อสอนแก่สาวกทั้งหลายเรารู้ไหมครั้งแรกที่พระองค์ทรงหมุนล้อแห่งธรรมจักร ธรรมจักรที่พระองค์ทรงประกาศครั้งแรกคือธรรมที่เป็นไปเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดและสงบระงับรู้ยิ่งรู้พร้อมเพื่อมรรคผลนิพพาน พระองค์ไม่ได้นั่งอยู่ใต้ต้นโพแล้วมีคนเดินมาถามพระองค์นะไม่ใช่พระองค์ทรงส่องทิพยจักขุญาณว่าใครเหมาะสมกับการบรรลุธรรมในครั้งแรกแล้วพระองค์มองเห็นปัญจวัคคีย์ทั้งห้า พระองค์จึงลุกจากอาสนะบัลลังก์แล้วเดินทางไปหาปัญจวัคคีย์ทั้งห้าด้วยตัวพระองค์เอง เดินไปเองนะ เดินไปแล้วปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเนี่ยนั่งซุบซิบนินทาพระเจ้าเฮ้ยเธอ เห็นสมณะโคดมเดินมาแต่ไกลเดี๋ยวเข้ามาถึงปุ๊บนะเราจะไล่สมณะโคดมออกไปพวกเราจะไม่ตั้งใจฟังนะพวกเราจะแบบจะไล่ออกไปเลยคนแบบนี้เราจะไม่รับหวนออกจากทางของการปฏิบัติทำบำเพ็ญทุกขกิริยา ปัญจวัคคีย์ทิ้งพระเจ้าเพราะว่าไม่ยอมบำเพ็ญทุกขกิริยาเลิกแล้วไปหาหนทางในการบรรลุธรรม ทางใหม่จนบรรลุได้ พอเวลาพระเจ้าเดินเข้ามาเห็นชวีผิวพรรณผุดผ่องของพระเจ้าโอ้โหมันเปล่งรัศมีเหลือเกินทุกคนเงียบกริบไม่พูดอะไรเลยแล้วตั้งใจฟังธรรมะพระเจ้าจนบรรลุธรรม พระอัญญาโกณฑัญญะฟังคนแรกบรรลุธรรมคนแรก นั่นแหละจึงเป็นเหตุเป็นปัจจัย ที่ทำให้อาจารย์เดินทางตามรอยพระองค์ว่าพระองค์เดินทางเข้าไปหาชฎิลเดินทางเข้าไปสมณพราหมณ์เหล่าอื่นด้วยความยากลำบาก พระองค์ไม่เคยเรียกร้องค่าใช้จ่ายจากใครแต่พระองค์ไปด้วยพระองค์ด้วยความเมตตาอาจารย์จึงเดินตามแนวตามแถวตามรอยของพระศาสดาดังนั้นการหาเงินนี้ไม่ใช่เพื่อยังประโยชน์ให้ถึงพร้อมแก่ตนเองเพียงอย่างเดียวอาจารย์ยังประโยชน์ให้ถึงพร้อมกับบุคคลอื่นด้วย ตั้งแต่อาจารย์สอนธรรมะนะอาจารย์ใช้เงินส่วนตัวของตัวเองบริจาคไปแล้วเป็นล้านบาทบริจาคให้หน่วยงานต่างๆวันนี้ วันนี้จริงๆอาจารย์มีอีกงานหนึ่งนะแต่งานเนี่ยเขาเชิญอาจารย์ก่อนสองงานวันนี้จะมีสองงานงานที่นี่แล้วเดี๋ยวไปอีกที่หนึ่งต่อจบที่นี่ปุ๊บก็ต้องเดินทางต่อเลย มีงานที่อาจารย์เนี่ยไปบริจาค ทุนการศึกษาให้กับเด็ก หนึ่งแสน บาท ให้กับเด็กยากไร้วันนี้ห้าสิบทุนเป็นเงิน หนึ่งแสน บาทเป็นวันสถาปนาโรงเรียนมัธยมบ้านหนองจอกอาจารย์ไปไม่ได้ไม่ว่างก็ให้ตัวแทนส่งแทนไปให้พ่อกับแม่เนี่ยไปมอบแทนเพราะไปโรงเรียนเก่าอาจารย์ วันอาทิตย์เนี่ยอาจารย์เปิดรับบริจาคข้าวสารกับแพมเพิร์สแล้วก็พวกกะปิน้ำปลาซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยให้กับสถานสงเคราะห์คนพิการ พิการทุกรูปแบบมีคนอยู่เกือบห้าร้อยคน ทั้งผู้หญิงผู้ชายอยู่ในที่เดียวกัน อาจารย์ฟังเขาอาจารย์ไปเขาเชิญอาจารย์บรรยายมาแล้วอาจารย์ฟังเขาแล้วไปดูสภาพแต่ละคนนี่คือพิการแบบ พิการแบบเขาเรียกอะไรนะด้อยโอกาส อาจารย์เห็นแล้วแบบเขาบอกว่าทุกวันเนี้ยสถานของเขาเนี่ยแทบจะขอข้าวสารจากวัดมาหุงให้คนกิน แพมเพิร์สเนี่ยใช้ทุกวันวันละประมาณแปดร้อยชิ้น วันละแปดร้อยชิ้นมันเยอะมากนะแล้วคนหนึ่งเนี่ยใช้ limit ได้ไม่เกินสามชิ้นต่อคน แล้วสามชิ้นต่อคนน่ะ มัน คนบางคนมันถ่ายเยอะถ่ายน้อยนึกออกปะมันไม่พอหรอกแล้วมันได้ limit แค่นั้นเพราะเขาไม่มีไง อาจารย์ก็เลยแบบฟังแล้วจะระสุดสลดสังเวชอาจารย์ก็เลยรวบรวมลูกศิษย์เราใครอะไรยังไงว่ามาแล้ววันอาทิตย์เนี่ยอาจารย์จัดปฏิบัติธรรมที่หมอเสง อาจารย์ก็ยุบจากสองวันเหลือวันเดียวเพราะจะไม่ไหวเหนื่อยก็เหลือเดือนละประมาณ สองพัน คน อาจารย์ก็ยังเลี้ยงทุกอย่างเหมือนเดิม แล้วก็เลยบอกว่าใครจะมาร่วมกันเอาข้าวสารมาก็มีคนช่วยกันเอาข้าวสารมาบริจาคเอาช่วยเอาแพมเพิร์สมาบริจาคเขาขอแบบแปะเขาก็ใช้แบบแปะมันสะดวกต่อเจ้าหน้าที่แล้วเจ้าหน้าที่ดูแลคนห้าร้อยกว่าคนที่เป็นคนพิการมีติดเตียงมีดูแลตัวเองได้บ้างดูแลไม่ได้ แล้วเจ้าหน้าที่มีไม่กี่คนน่ะดูแลแล้วเงินเดือนก็แสนน้อยในการดูแลอาจารย์ฟังแล้วมันน่าสลดสังเวชต่อสังคมเรา ที่ แต่เข้าใจแหละคนมันต้องเดินตามกรรมแต่ถ้าเราช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือข้าวสารตอนนี้อาจารย์ได้เป็นตันแล้วที่จะเอาไปบริจาคให้สถานที่เนี่ยแพมเพิร์สนี่น่าจะได้เป็นแบบโอ้โหน่าจะได้เป็นพันชิ้นน่ะรับบริจาคเราอาศัยชื่อเสียงเรา อาศัยความโด่งดังของเราทำประโยชน์เพื่อสังคมอาจจะพยายามทำแบบเนี้ย มากๆเพราะเรากำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้วันหนึ่งกระแสเราดับเราอาจจะมีโอกาสในการช่วยเหลือคนก็ได้แต่ตอนนี้เราเห็นประโยชน์ของการมีกระแสของเราเราจึงออกช่วยเหลือคนให้มากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้แต่อาจารย์ก็ช่วยทุกคนไม่ได้ก็ต้องช่วยได้เฉพาะบางคนเท่านั้นเพราะฉะนั้นขอให้เราเข้าใจตามเหตุตามปัจจัยเพราะฉะนั้นการหาตังค์เป็นเรื่องสำคัญนะแต่เราต้องหาแบบอะไรซื่อสัตย์สุจริตทำสัมมาอาชีพเลี้ยงชีวิตตัวเองอย่างถูกต้องไม่ใช่ไปช่อฉนช่อโกง อาจารย์ไม่เคยรับเงินบริจาคใครมาดูแลตัวเอง ปกติคนสอนธรรมะจะเปิดรับบริจาคเพื่อไปใช้ประโยชน์ในชีวิตอาจารย์ไม่เคยไม่เคยรับบริจาคค่าน้ำมันแม้แต่บาทเดียวจะยังไม่รับเลยคนเอาเงินมายัดใส่มืออาจารย์อาจารย์ไม่รับปฏิเสธไม่รับเพราะอะไรอาจารย์หาเลี้ยงชีวิตตัวเองอาจารย์มีอาชีพของตัวเองคือขายน้ำพริกขายเสื้อขายกระเป๋าขายของพรีเมียมของตัวเองอาจารย์ทำมาหากินด้วยตัวเองไม่คิดจะขอเงินบริจาคจากใครแต่เวลารับบริจาคอาจารย์จะรับบริจาคเพื่อคนอื่นเพื่อวัดวาอารามศาสนาเพื่อสถานสงเคราะห์ต่างๆปีที่ผ่านมายังไม่เต็มปีดีตั้งแต่อาจารย์โด่งดังมานะเอาจริงๆอาจารย์เริ่มเปิดรับบริจาคจริงจังเนี่ยไม่เกินเจ็ดเดือน ไม่เกินเจ็ด หกเดือนประมาณเนี้ยในเจ็ดเดือนหกเดือนเนี่ยอาจารย์สามารถรับบริจาคในช่วงที่อาจารย์มีชื่อเสียงโด่งดังขึ้นมาแล้วบริจาคให้กับวัดวาอารามศาสนาโลกสถานที่ต่างๆไม่น้อยกว่าสี่สิบล้านบาท ในระยะเวลาสั้นๆอาจจะทำประโยชน์เพื่ออะไรหาเงินเพราะอะไรเขาต้องใช้เราเห็นประโยชน์ตรงนั้นเราก็ทำประโยชน์ได้ตรงไหนที่เราทำได้เราก็ทำอย่างน้อยที่สุดประโยชน์ที่เกิดขึ้นแน่นอนคือการที่เราเอาธรรมะนี้ไปบอกสอนแก่คนอื่นให้เขาได้ดวงตาเห็นธรรมให้เขาตื่นรู้ตื่นธรรมเดินออกจากความเห็นผิดก้าวสู่ความเห็นที่ถูกต้องเขาจะได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้ อาจารย์เริ่มเปลี่ยนตัวเองโดยนำคำสอนพระองค์มาแก้ไขตัวเองใหม่ช่วงแรกฝืนมากแต่เมื่อปฏิบัติตามหลักคำสอนพระเจ้า ชีวิตอาจารย์ไม่เหมือนเดิมเลยจากอาจารย์เป็นคนมีเป็นคนมีหนี้สินล้นพ้นตัว อาจารย์มีหนี้เนี่ยสามล้านเกือบสามล้าน แล้วอาจารย์โดนคดีล้มละลายโดนอายัดทรัพย์โดนยึดบ้าน วันหนึ่งอาจารย์กลับมาปฏิบัติตามหลักคำสอนพระเจ้ามาทำอาชีพซื่อสัตย์สุจริตอาจารย์สามารถปลดคดีล้มละลายได้และอาจารย์สามารถใช้หนี้ทุกบาททุกสตางค์ได้จนหมดเกลี้ยงเพราะปฏิบัติตามคำสอนและสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้ในปัจจุบัน ทำให้ตัวเองเนี่ยบริบูรณ์สมบูรณ์ในการดูแลตัวเองได้อย่างดีแล้วเหลือเงินจึงเอาเงินที่เหลือนั้นมาดูแลผู้อื่นต่อไปได้ด้วย เพราะฉะนั้นนี่คือประโยชน์จากการเดินตามคำสอนทุกวันนี้อาจารย์มีความสุขมากมีความทุกข์นิดเดียว เพราะอะไรปฏิบัติตามคำสอนพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนตั้งใจในการปฏิบัติตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้าพูดอะไรเชื่อพระพุทธเจ้าเถอะ การเชื่อพระพุทธเจ้าไม่เดินสู่ความล่มจมล้มเหลวจะเดินสู่ความประสบสุขประสบความสำเร็จเพียงอย่างเดียวเพียงด้านเดียวเดินตามพระพุทธเจ้ามีแต่สูงขึ้นไม่มีตกต่ำเลยให้เชื่อมั่นในสิ่งนี้ เดี๋ยวจะตอบคำถามสุดท้ายสั้นๆเนาะ จากการที่ทุกๆคนเนี่ยต้องตายก่อนตายเนี่ยพวกเราควรทำตัวอย่างไรเพื่อให้คนรุ่นต่อไปอยู่อย่างสุขสงบเราไม่ต้องห่วงคนอื่น ห่วงตัวเองก่อนเพราะตัวเองกำลังจะตายคนอื่นมันต้องอยู่เพราะฉะนั้นเวลาจะตายไม่ต้องห่วงใครห่วงตัวเองทำตัวเองให้ดีถ้าเราทำตัวเองดีมันจะเป็นแบบอย่างกับคนรุ่นหลังต่อไปโดยที่บางทีไม่ต้องพูดอะไรเยอะเขาจะเรียนรู้แบบอย่างของเราแล้วนำไปปฏิพฤติปฏิบัติตามได้ พระเจ้าทรงบอกว่าภัยเวรในโลกเนี่ยมันช่วยเหลือกันได้หมด อุทกภัยอัคคีภัยอันตรายใดๆช่วยเหลือกันได้หมดบริจาคข้าวบริจาคน้ำเหมือนที่อาจารย์ช่วยเหลือคนเราช่วยเหลือกันได้หมดแต่ภัยเวรตัวเดียวที่ช่วยเหลือกันไม่ได้เรียกว่าอามาตาปุปิกภัยแม้แต่พ่อแม่จะรักลูกมากแค่ไหนก็ตามก็ช่วยเหลือกันไม่ได้คือภัยของความตาย ช่วยไม่ได้ช่วยตัวเองเท่านั้นพึ่งตนพึ่งธรรมรอดได้ดังนั้นพึ่งตนพึ่งธรรม อยากทราบครั้งแรกที่อาจารย์รู้ว่าจะมาระยองอาจารย์คิดยังไง เฉยๆ คือต้องคิดอะไรอ่ะ คือถ้าอาจารย์จะไปไหนแล้วอาจารย์ต้องคิดทุกวันนะประสาทแตก เพราะอาจารย์ออกบรรยายทุกวัน อาจารย์เดินทางไปต่างเชื่อไหมว่าตั้งแต่อาจารย์บรรยายธรรมมาอาจารย์เกิดมาจะไม่เคยนั่งเครื่องบินเยอะขนาดนี้อาจารย์นั่งเครื่องบินไม่รู้กี่สิบครั้งเป็นสี่สิบห้าสิบครั้งนี่ละมั้งขึ้นลงขึ้นลงอาจารย์ไปต่างจังหวัดบ่อยมากถ้ารวมตั๋วเครื่องบินเนี่ยอาจารย์น่าจะเป็นพรีเมียมแล้วอะน่าจะเป็น วี ไอ พี ของสายการบินได้เลยอะเพราะบินเยอะมากบินบ่อยมากอาจารย์เดินทางทุกวันไม่มีวันไหนไม่เดินทาง เอาง่ายๆเติมน้ำมันเดือนเดือนหนึ่งอ่ะอาจารย์เติมน้ำมันประมาณครึ่งแสนได้นะเราคิดดูแล้วก่อนว่าเดือนหนึ่งอ่ะเดินทางเยอะขนาดไหนเดินทางเยอะมาก รถที่อาจารย์ใช้อยู่ทุกวันนี้ไม่ใช่รถตัวเองนะเป็นรถที่อาจารย์เช่า เป็นเขาเรียกรถอะไรนะ รถตู้อะไรนะ มาเจสตี้มันเป็นรถตู้ที่เป็น วี ไอ พี พรีเมียมหน่อยคันใหญ่หนึ่งคือเวลาเราไปไหนเราจะได้ของเยอะมากไปเจอเฟนคงแฟนคลับ เอฟ ซี เขาก็จะให้ของขึ้นรถเต็มไปหมดก็ต้องซื้อรถตู้คันใหญ่แล้วรถตู้คันนี้มันต้องเป็น วี ไอ พี เพราะอะไรเราเดินทางตลอดเวลาบางทีอาจารย์นั่งรถห้าชั่วโมงอย่างเงี้ยนั่งรถสามชั่วโมงนั่งรถสี่ชั่วโมงมันนั่งนานแล้วรถมันต้องอะไรต้องนั่งสบายที่สุดเก้าอี้อาจารย์นี่เป็นเก้าอี้นวดนะ เพราะเวลาบางทีนะมันปรับเบาะไฟฟ้ามันเอนนะมันอะไรเพราะอะไรเพราะอาจารย์ไลฟ์สดในรถอาจารย์อยู่บนรถอาจารย์ไลฟ์สดอาจจะทำงานตลอดเวลาไม่มีช่วงเวลาในการหยุดเลยทำตลอดเวลาจริงๆดังนั้นเราอยู่บนรถโดยมากลืมจะเลือกรถที่ดีที่สุดอาจจะเช่ารถเดือนหนึ่งเดือนละประมาณ สี่หมื่นเจ็ด สี่หมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ต่อเดือนนี่คือค่าใช้จ่ายนะ เป็นแสนนะต่อเดือนหลายแสนมากค่าใช้จ่ายในการเดินทางถ้าเราไม่รักษาธาตุขันธ์เราเราจะไม่สามารถไปบอกสอนธรรมะแก่ใครได้เลยนี่คือสิ่งที่อาจารย์ทำมาตลอดเพื่อให้ตัวเราเองเนี่ยไม่เหนื่อยล้าจนเกินไปจะได้มีเรี่ยวแรงกำลังอาจารย์บรรยายธรรมบางทีบางวันนะออกจากบ้านตั้งแต่ตีห้ากลับเข้าบ้านอีกทีสี่ทุ่มคิดดูแล้วกันกว่าจะจะได้นอน แล้ววันหนึ่งอาจจะต้องภาวนาไม่น้อยกว่าสองชั่วโมงต่อวันดึกแค่ไหนกลับดึกแค่ไหนก็ต้องภาวนาทิ้งไม่ได้ตัวนี้ยังไงก็ต้องภาวนา กว่าจะได้นอนกี่โมงบางทีอาจารย์ได้นอนเนี่ยวันหนึ่งไม่เกินสี่ชั่วโมงด้วยซ้ำโดยมากทุกวันนี้ก็ยังเป็นแบบนี้เพราะฉะนั้นเวลาที่เรา เราจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดเราทำประโยชน์ให้กับสังคมมากเราก็ต้องกลับมารักษาธาตุขันธ์ตัวเองด้วยอาจารย์กินข้าววันละหนเดียว เอาเรี่ยวแรงที่ไหนในการบรรยายได้มากขนาดนี้ต่อวันอาจารย์กินข้าววันละหนึ่งหนนะเพราะจะรักษาอุโบสถแปดประการดังนั้นทุกวันอาจารย์จะกินหนึ่งหนลุกออกจากอาสนะคือที่นั่งตัวเองแล้วจะไม่กลับไปกินอะไรอีกแล้วจะไม่แตะของกินอีกเลยเฉพาะที่กินได้คือน้ำยาวักชีวิตที่กินได้พวกหัตถบาลต่างๆปานะต่างๆพวกนี้สามารถกินได้นอกการเพราะฉะนั้นเรี่ยวแรงอาจารย์จะน้อยกว่าคนอื่นนี่คือเหตุผลว่าทำไมอาจารย์ผอมเพราะอาจารย์กินมาละแค่หนเดียว แล้วอาจารย์ทำงานทุกวันนอนก็น้อยไม่มีวันหยุดกับเขาเราใช้แรงอย่างเงี้ยเวลาอาจารย์เราดูอาจารย์เวลาอาจารย์ตอบคำถามอ่ะ อาจารย์ตอบคำถามสุดไหมสุดทุกอันเวลาอาจารย์ไลฟ์สดอาจารย์ด่าฉ่ำทุกไลฟ์เสียงดังโวยวายมันใช้พลังงานเยอะมากและอาจารย์เนี่ยใช้พลังงานที่เพราะฉะนั้นจึงไม่คิดอะไรเสียเวลาคิดอะไรแล้วแต่เสียเวลาอาจารย์วางทุกอย่างวางเฉยทุกเรื่อง ประมาณนี้เนาะ ไม่มีอะไรละหมดอาจารย์ก็ขออนุโมทนาสาธุกับพวกเราทุกคนที่มีโอกาสในการได้ยินได้ฟังธรรมในวันนี้ขอให้มีความสุขความเจริญคิดสิ่งใดขอให้สมความปรารถนาตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำของตนตั้งใจในการทำความเพียรละทิ้งอกุศลเจริญกุศลมีสติสัมปชัญญะรู้ตัวทั่วพร้อม ใครมีความสุขดีอยู่แล้วขอให้รักษาอัตภาพแห่งความสุขนี้ไว้ให้ได้ยาวนานใครมีความทุกข์ร้อนสิ่งใดอยู่ในปัจจุบันขอให้ผ่านพ้นจากอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นไปได้ดีโดยเร็ววันตามเหตุตามปัจจัยแห่งการกระทำทางกายวาจาใจอันสุจริตของตัวเองถึงที่สุดแล้วขอให้ทุกท่านทุกคนปฏิบัติตามธรรมสมควรแก่ธรรมจนได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จเป็นพระโสดาบันในปัจจุบันชาตินี้ให้ได้โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญสาธุอนุโมทนาทุกคนด้วยนะสาธุ